ลูกค้าคันนี้ครับเขาบอกว่าให้ผมอ่ะช่วยหาเสียงดังลมเข้ารถให้หน่อยคือลูกค้ามาเปลี่ยนล้อยางช่วงล่างแล้วก็ให้เราช่วยหาเสียงก็คือ ผมคิดว่ามันน่าจะดังอันนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปลองขับกัน เดี๋ยวเราจะลองใช้ความเร็วแบบ จริงๆมันแค่ความเร็วเจ็ดแปดสิบเนี่ยตอนนี้เจ็ดสิบ กว่าๆมันก็ดังแล้วอะแต่ไม่รู้ได้ยินเข้ากล้องขนาดไหน โอ้โหประมาณร้อยหนึ่งดังมากเว้ย ได้ยินปะ ก็คือดังกว่ายาง อาร์ ที อ่ะตอนเนี้ย ชัวร์ ลองสักความเร็วสักร้อยยี่สิบนะไป ร้อยยี่สิบแล้ว ปกติข้างหน้าเนี่ยมันจะดังแบบปี๊ดปี๊ดอันนี้ไม่ใช่แหลก ชัวร์ เนี่ยชัดเลยพอเปิดนี้ยิ่งดังเลย คือมันมันเป็นน่าจะเป็นที่ตัวแหลกมันหนาเกินไปอ่ะผมว่าเหมือนวัสดุมันหนาปะ นี่ร้อยยี่สิบแล้ว โอเคก็คือเป็นที่แหลกหลังคา ก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ต้องส่งลูกค้าแบบนี้เพราะลูกค้าเสียตังค์ซื้อมาแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ไปก่อนจริงๆแปดสิบมันก็ดังแล้วเนี่ยเก้าสิบเนี่ยดูนี่ร้อยหนึ่ง <laughs> ดัง แหลกชัวร์เหมือนมันมีร่องลมข้างบนอ่ะ เยอะจัดมันเลยดังด้วยป่ะเนี่ยลองส่องเลย มันมีร่องอยู่เนี่ย เออ ก็อาจจะเป็นไปได้ ก็เดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองใช้ดูทีแต่เขาให้เอาเราออกเนี่ยออกมันก็ไม่น่าจะเกี่ยว อันนี้อันนี้ให้ผมเอาออกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คิดว่ามันดังเหรอ
มันลมมันลมมันเข้าไหมครับ
มันดังอันนี้แหละเนี่ยมันดังอันเนี้ย
เนาะ
ใช่
เพราะว่าเนี่ยมันมากับรถ
มันดังวู้แบบวู้ยิ่งแรงยิ่งดังเลย
อืม
มันมันผมว่ามันเป็นที่ร่องอันนี้มันเยอะเกินไปด้วยแต่มันถูกแล้วอ่ะที่เขาใส่มาถูกแล้วคือถ้าไม่เอาร่องขึ้นบนอ่ะเวลาเผื่อรัดของมันรัดมันรัดอะไรไม่ได้ มันดังน่าดังร่องเนี้ย เพราะไอ้แหลกที่ผมใส่อยู่อ่ะรุ่นเนี้ย มันมันไม่มีเสียงอ่ะมันเงียบกว่า มันอาจจะเป็นเพราะมันบางกว่าด้วยแต่เนี้ยดังแน่นอนอันนี้ออกแล้วนะให้ออกเนาะตามนี้เดี๋ยวจะหาว่าเราแบบไปบูลลี่อันนั้นเดี๋ยวเราไปลองรถเราเลยดีกว่าของจริงไป ตัวยางก็เป็น อาร์ ที เหมือนกันนี่ไม่ดังเลยนะ ยางดังกว่า บอกแบบนี้อันนั้นนะความเร็วประมาณแบบหกสิบ แปดสิบนี่คือวู้วู้วู้อย่างเงี้ยแล้วความหนาความบางของแหลกอะไรเงี้ยมีผล อย่างรุ่นนี้มันบางกว่านะครับช่องช่องดักอากาศมันน้อยกว่าเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยยี่อ่ะ รถหน้ามา คือก็มีเสียงแหละแต่มันมันมันไม่ได้แบบดังน่ารำคาญเหมือนอันนั้นที่แบบวู้อะไรเงี้ยอันนี้มันแบบเบามาก มีเสียงแต่เบายางดังกว่าเออร้อยยี่สิบ จ้ะเบา นี่ร้อยสามห้าด้วยแถมให้ <laughs> เราจะไม่บอกว่านั้นไม่ดีแต่แค่มันคนละทรงกันแล้วกันนะนะครับก็ลองเลือกดูครับสำหรับคนที่กำลังหาเสียง อีกหนึ่งเสียงแล้วกัน ไม่ได้เกิดจากตัวรถนะเกิดจากแหลก โอเคครับ